มันจะตายแล้ววะ
มีคนขับรถเข้ามา
มันจะแตก
สปอร์ตด้วย อ่ะบนเคนตาย
เหลือตัวเดียว
ตายสอง
อยู่ใต้มันเหลือตัวเดียวพี่แบงค์
เศษหมดเลย
พี่แบงค์มันจะขึ้นเฮ้ยไม่ขึ้นหาพี่วะ
เฮ้ยรอครบพี่แบงค์หน่อย
ไม่มันวิ่ง
มันเหลือตัวเดียวพี่ยิงมันได้นั่นน่ะ
ออกหลังไปแล้ว
ใช่เหรอ
วิ่งไปแล้วมันวิ่งไปออกหลังไปแล้วมันไปอยู่ในห้องน้ำ
อ๋อห้องน้ำ พี่อ่ะไม่ได้ขึ้นเฉยๆกระสุนจะหมดวะเลยไม่อยากยิงเท่าไหร่ มันแอบเลยวะ13คนแล้วนะ
ข้างล่างมีถังมาเดี๋ยวเราไปล้มถังให้พี่แบงค์ดีไหม ไปดิ
พี่แบงค์ไปยิงมันเลยก็ได้นะใต้ห้องน้ำอ่ะมันนอน
แบงค์อย่าทำนะ แบงค์ปาระเบิดเลยเว้ย
พี่แบงค์ลงไปยิงที่ห้องน้ำอ่ะ
เออลูกากู
นอนจะหลับเลยพี่
<laughs> เรียบร้อยบ๊ายบายเฮ้ย
ตายไหม
ตายไหม
ยัง
สวยพี่เอาเข้าหัวด้วยเฮ้ยไอ้นี่นี่หว่าหมีอะไรเนี่ย
แตก
ใช่ปะ
ใช่ใช่
นี่ไง <laughs>
มีกระสุนมีกระสุนมีกระสุนอะไรเอาปะ
ไปเราจะเราลงไปข้างล่างดิไม่ทันวงแล้วเนี่ย
ไอ้ไปหมด
หรือว่าขอบโรงงานฝั่งนั้นติดวะ
มันลบไหมวะ
เชื่อลงไปข้างล่างดีกว่าวะ
ลองเฉยแกนเลยบนหลังคา
<laughs> ดูปืนด้วยนะครับผม
ไม่มียาแล้วครับผม
เอา
แล้วใครจะไปโง่เล่นข้างล่างล่ะแม่งโคตรเยอะเลย
13 ตีมันได้ที่14พี่มันได้ที่14มันได้ที่4น่าจะตีเต็มหมดนะ เต็มน่าจะเยอะนะ มันได้ที่
มี ใครมียาไหม ยาไม่มีอ่ะ
มีอยู่ มีอยู่สาม
เอาได้กระสุนแล้วมาดีพร้อม
เอาไปพี่
ขอกระสุนสักแม็กด้วย ได้ปะ มีไหม
อะไรนะพี่
กระสุนมีสักนิดไหม
มีมาเอาสองเม็ดนี่
ผมมีเดียวเองอ่ะ
เอามาเอายานี่
เอาไปอีกนี่เอาไปอีก
คนบอกป้อม
เป๋าเต็มว่ะ
เดี๋ยวผมล็อกให้วิ่งออกก่อนก็ได้เดี๋ยวผมล็อกป้อมให้ไม่ได้วะพี่ออนทีละฝั่ง
ฝั่งนั้นมันโล่งกว่าป้อมอ่ะ
ดาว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 บนดาวหนึ่ง เหี้ยบนดึงอีกแล้วเหรอมั้ง
เฮ้ยหัวร่วงสองเลยว่ะ
ดาวสองป้อมดาว ดาวสองมันมีสองตัวปะป้อมอ่ะ ป้อมน่าจะมีแค่สองนะ
เฮ้ยไอ้บอลม่วงเจ็บอยู่นะ ข้างบนอะขวามืออะ
มาได้ไงเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยไอ้บอลเขียว พี่แบงค์ ยิงเลยพี่เจ็บแล้ว
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง ไอ้ว่าจะพูดดาวหนึ่ง
เดี๋ยวไอ้บอลม่วงอะ เออป้อมยิงไอ้สัตว์ เฮ้ยมันไปอยู่ไหนวะ10 กว่าคน
ดาวหนึ่งพี่
เหลือไอ้วอลหรือเปล่า
แบก
เอา
เฮ้ยพี่โอมโทษโทษโทษเดี๋ยวผมยิงเล่นเลย
เดี๋ยวแค่นี้เอง
อุ้ย มันโคตรเจ็บเลยแต่ละตัว
พบไม่ได้เลยอ่ะติดโด
สองตัวเหมือนกัน
โคตรเจ็บเลย
ไม่มีวอลด้วย
นี่ไอวอลไม่มี
ชิบหายแล้วไง มันอยู่เอ้ยได้อยู่ได้อยู่โอ้โคตรเจ็บ
ไม่มีระเบิดไม่มีวอลเลยตอนนี้
โยนไปเลยแฟงแฟงโยนไปเลยแฟงโยนไปเลย
สวย
สวยโยนกันเลย
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
สวยพี่
สวย
เดี๋ยวไปลูกนึง สวย
กระสุน FVD หมดพอดี
แม่งอะดีดีไม่มีดีว่าที่มีระเบิดควันไอ้เหี้ย
<laughs> มันกลัวระเบิดเมื่อกี้นี่มันเลยวิ่ง โหเกือบสวยไอ้วอลไม่มีเลยผมกับพี่